ตอนนี้ได้มะนาวนะครับ มาถึงโต้รุ่งแล้ว หนักขนาดครับพี่น้อง <laughs> ไป เดี๋ยวเฮาย่างไปนำกัน ได้มะนาวไปขายครับพี่น้องเอ้ย มาขายตลาดโต้รุ่ง จักสิได้จักบาท มะนาวหน่วยใหญ่นะครับ มะนาวนี่ผมเพิ่งจะเก็บมาสดๆ จากต้นเลยนะครับ บักนาวด้วยครับ บักนาวหน่วยละ 20 บาทครับ <laughs> สิขายไปสร้างตึกบ่ มาขายมะนาวช่วยพี่ไหม วันนี้มาขายมะนาวครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอามะนาวมาเลาะขายครับ ขายเป็นหน่วยเลย สองหน่วย 5 บาท โอ้ หน่วยใหญ่เลยครับ พี่ หน่วยใหญ่พุ่น กำจนบ่คุ้ม เดี๋ยวขายให้คุณแม่ก่อน อันนี้ไม่ขายหรอก ให้คุณแม่ คุณแม่เลือกอะไรครับ
เออ ถามหาอยู่
ว่า คุณแม่เลือกเอาก่อนเลยนะครับ โอ้ ได้บาดแผลหลายแผลนะ ไปหมดเก็บบักนาว โอ้โห แผลเขาเลือกอีก บักนาวหน่วยใหญ่หน่อยครับ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่กำไม่หุ้มนะครับ กำไม่หุ้ม ใหญ่เหมือนอันนั้นวินต้นTikTok เลยนะครับ 18 บวกอีกแล้ว <laughs> ผมว่าผมไปนั่งตรงนั้น นั่งขัดสมาธิ เฮ็ดแบบ สวัสดีครับ มะนาวครับ ลูกละ 20 บาทครับ
นั่ง นี่หน้าร้านก็ได้ นี่ นี่ มองนี่ นี่ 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 มุมนี่ใช่ไหม เดี๋ยววางใส่ตู้แล้วก็ได้ ทั้งนะ
ถุงมีถุงใส่เขาอยู่บ่ล่ะ
บ่แล้ว ให้เพิ่นเอาใส่กระเป๋าไปเลยครับ ถุงกับบ่มี <laughs> ใส่ประมาณจักหน่วยเนาะ ยังบ่เคยขายมะนาว เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้อากาศ บรรยากาศโต้รุ่งครับ คนกำลังเริ่มมาซื้อของกันนะครับ 5 โมงครึ่ง สิ 6 โมงแล้วครับ นี่ตอนนี้ผมอยู่ร้านไก่ทอดบ่าวเบียร์นะครับ
มีต้นอะไรมาขาย
นั่งขายอยู่นี่ละ
ไม่มีว่างหมดเลย
ว่างกันบ่ โอ้ แล้วบ่มาเนาะ เดี๋ยวไปว่างอยู่หั่นแหละ นี่ครับ เดี๋ยวนั่งขายตรงนี้เลยนะ มะนาวครับพี่น้องครับ มะนาวถุงละ 20 บาทครับ <laughs> เพิ่งเก็บมาจากต้นเลยนะครับ สดๆ ร้อนๆ เลย ยังมีใบอยู่เลยครับ หมากใหญ่ขนาด น้ำหลายครับ เออ น้ำเยอะนี่นะครับ ได้สามถุงแล้ว สามถุงนี้ก็ได้ 60 บาทแล้วครับ แต่สิมาเบิ่งกันว่าสิได้ขายจักถุงมื้อนี้ <laughs> สิได้ขายบ่ อ๋อ บักนาวครับ บักนาว ผู้ใดมาซื้อบักนาวผมถุงหนึ่ง แถมเพลงให้ฟังพร้อมเพลงหนึ่ง <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ บักนาวครับ ขายบักนาวถุงละ 20 บาท ถ้าเก็บมาในต้น
โครงไก่สองชิ้นนะครับ
เออ อันนี้ครูติ๋วนะครับ ภรรยาบ่าวเบียร์นะครับ เพิ่นนำบักนาวใส่ถุงไว้ให้ เดี๋ยวผมสิย่างเลาะขายครับ วางไว้นี่นำ แล้วก็ย่างเลาะขายนำครับ เดี๋ยวลองเบิ่งครับ มื้อนี้สิได้ขายอยู่ อ่ะ แถมเพิ่นครับ แถมให้อีกครับ ผู้ใดมาซื้อเนี่ย บักนาว 20 บาท แถมพร้อม เออ ถุงบักใหญ่ 20 บาท เอามาใส่อีกจักหน่อย
อู้ เห็นแล้วหนึ่งถุงหนึ่งแบ่งออกมา
ว่า
เอามาเลย แบ่งเอาได้ เอามา
เอา พอแหละ มื้อนี้พิเศษให้เพิ่น เอาวางไว้นี่แหละครับ อันนี้ที่เหลือ ผมมื้อนี้ถ้าขายบักนาวเบิดก็สิได้ 100 มื้อนี้ครับ บักนาวครับ ถุงละ 20 บาทครับ เดี๋ยวบักนาวแถมไก่ทอดตัวชิ้นหนึ่งนะ ผมว่าขายดีมากเลยนะ
ไปขาดทุนได้หลาย เออ เลาะขายไปที่นี่
อ่ะ เดี๋ยวเลาะขายครับ
ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกเราต้องการบักนาวดิ
นั่นบ่
เพราะว่าเลยแจ่วกะปิ
โอ้ ไปหาอาจารย์พจน์ดีกว่า เออ สวัสดีครับ
สามถุงละ 20 สามถุง 50 บาทได้อยู่บ่
ได้ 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 ถุงละ 20 บาทครับ บักนาว สามถุง 50 บาทเด้อครับ เพิ่งเก็บมาจากต้นนะครับ บักนาวปะครับ <laughs> มีว่า มะนาวครับ มะนาว เดี๋ยวไปขายให้พี่พจน์ก่อน พี่พจน์สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ย มาแจกมะนาวพี่ก็ไม่บอก
ขายมะนาวครับ ถุงละ 20 บาท
โอเค ซื้อซอยเนี่ย โอเค
ซื้อซอยเลย
จัดไป จัดไป
อ่ะ ถ้าพี่พจน์เอาเนี่ย สามถุง 50 บาทได้เนี่ย
โอ้ย ลดต่างหาก
เออ ลดให้ด้วย <laughs> เลาะขายบักนาว ฝนก็สิตกครับพี่น้อง เออ
หลังบ้านนะ
อันนี้มะนาวเก็บมาจากต้นสดๆ เลยนะครับ <laughs> ถุงละ 20 บาทครับ 20 บาท เจ็บคอแหละ ผมว่าแหละ
มา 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 มา
<laughs> เอา พี่พจน์จะซื้อจริงเหรอ
เอาจริง เอาจริง
โอ้ พี่พจน์จะซื้อครับ มะนาวครับ ขายหมดในพริบตา <laughs> นี่นะครับ พี่พจน์ไข่นกกระทาครับ
พจน์พิโลก พจน์พิโลก
อ๋อ พี่พจน์พิโลก พี่พจน์ซื้อเหมามะนาวสามถุงเลยครับ คิดเป็น 50 บาทพอครับ แถมให้พร้อม โอ้ย ขอบคุณมากครับ
ครับผม 50 บาท 50 บาท
ได้เงินแล้ว 50 บาทครับ เห็นไหม <laughs> อยู่ดีกว่าอยู่บ้านนะครับ เก็บมะนาวมาขาย เดี๋ยวมื้ออื่นไปเก็บมาอีกครับ เออ โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณพี่พจน์มากครับ
โอ้ ถุงละโลนี่สุดยอดเลยนะ
โอ้ เกินโล
นี่ถุง ไม่ ถุง หมายถึงถุงละโล
เออ ใช่ครับ
โอเค โอเค
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้น
แต่ว่าเกินแน่นอน <laughs> ใช่เกินไหนครับ โอเคครับผม วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆ มากครับ วันนี้เดี๋ยวไปเล่นกีตาร์ก่อนได้จักหน่อยเด้อนะครับ พอดีมีผู้สาวโทรมาครับ ผู้สาวทางไหน <laughs> ผู้สาวโทรมา